อ่ะโดนอีกแล้วครับสายหวาน อ่ะโดนอีกแล้วครับสายหวาน สายหวานน้องแชมป์
ผมนั่งมองตั้งนาน
แชมป์นักล่าสายน้
ไม่ใช่ผมนั่งมองตั้งนานผมจะหวานแต่ไม่ได้
นี่ครับ เสียงกิ๊กแต่งจะเป็นประมาณนี้ครับ
ำแค่ นี่ นี่
อืมนี่อ่ะฟังเสียงหวานหวาน
มันไม่วิ่ง อันนี้ผมบอก
ใช่เห็นอยู่ บอกว่าสวยๆอ่ะ
อืม เยอะนานพอสมควรครับสายหวาน ยี่สกเหมือนเดิมครับ ตัวแดงโล่
ส่วน คันคันหนึ่ง
เจอนานพอสมควรครับดู ไม่ยอมครับ ไม่เข้าครับผม
โมเดล
เรียบร้อยครับผม สีสวยครับ
แชมป์ ถ่ายรูปกันหน่อยดิ
ได้เรื่องครับ